สวัสดีครับ วันนี้ เราก็มาใช้ชีวิตอย่างเรียบอยู่หรูอยู่ป่ากันนะครับ วันนี้จะมาต้มน้ำ เพื่อ ต้มมาม่านะครับเดี๋ยวจะให้ดู ขั้นตอน ว่าจะต้มใส่ขวด ขวดเหล้านะครับจะทำอย่างไรครับ ก่อนอื่นก็ต้องขุดหลุมนิดๆให้ขวดวางได้ครับกันล้มนะครับ เสาะไปก่อนเสาะไปก่อนนะครับ อ่าพอได้ครับพอได้ครับ ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับจะได้ จุดไฟ แล้วก็เตรียมเครื่องปรุงต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการต้มน้ำครับ ดูนะครับว่าจะได้กินหรือไม่ เศษวัสดุนะครับ จะไม่ต้องกลัวไฟไหม้นะครับเพราะว่ามีสายยาวเรียบร้อยแล้ว ครับเดี๋ยวดูตอนน้ำเดือด อันนี้ห่างจากที่จะให้เกิดไฟไหม้ได้แล้วครับ เรามีการ ควบคุมด้านความปลอดภัยลมจะแรงนิดนึง นะครับ ตอนนี้ไฟแรงมากนะครับจะเห็นว่าน้ำเริ่มเดือดปุดๆแล้วนะครับ ใช้ไฟห่างเดี๋ยวตรงนี้มอดก็จะเป็นถ่าน ไอ้งวงตานี่ครับมอดก็จะเป็นถ่าน นะครับ มันก็จะทำให้เราอุ่นน้ำได้เรื่อยตอนนี้น้ำเดือดนะครับเดือดปุดๆๆเลย แต่ขวดยังไม่แตกเลยครับเพราะว่าอันนี้เป็นหลักการวิทยาศาสตร์เลยนะครับ คือเราเคยเห็นคนเอาถุงพลาสติก หุงข้าวนะครับใส่น้ำหุงข้าวก็พวกถุงพลาสติกและขวดจะถ่ายเทความร้อนไปที่น้ำนะครับ มันก็จะไม่ไหม้ มันก็จะไม่แตกครับแต่ส่วนที่ไม่ถูกน้ำนะครับ อันนี้ถ้ามันถูกน้ำมันก็จะแตกได้ครับ การหดขยายตัวมันจะไม่เท่ากันนะครับนี่หลักวิทยาศาสตร์เลย นะครับเดี๋ยวให้ไฟมอดจะให้ดูว่าน้ำเดือดอย่างไรนะครับ อันนี้เหมาะกับการที่ว่าเราไปอยู่ป่า และไม่มีเครื่อง ที่จะต้มน้ำดื่มนะก็ใช้วิธีนี้ได้แล้วครับ ก็น้ำก็จะสุก เห็นไหมครับน้ำเดือดแล้วครับอันนี้น้ำเดือดแล้วครับ ทุกท่านเห็นไหมครับนี่คือลักษณะของน้ำที่เดือด ก็ค่อนข้างจะใช้ได้แล้วล่ะครับ เพราะความร้อนสูงมาก นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินมัมทานมาม่ากันนะครับ ปั๊มปั๊ม เตรียมไว้แล้ว ได้เลยนะครับตอนนี้ โอ้ ความร้อนมากครับ น้ำเดือดปุดๆเออ อืมร้อนครับ น้ำค่อนข้างร้อนเลยครับ